เนี้ยเราจะมานวดแบบ cover แล้วก็ดูแลทั้งหมดนี้เลยนะดูแลทั้งหมดนี้เลยทำให้หน้าดู slim ขึ้นเข้ารูปขึ้นนะคะกล้ามเนื้อตรงนี้นะคะดูแข็งแรงขึ้นนะคะมันก็จะช่วยยกหน้าตรงนี้ขึ้นมาเสร็จแล้วเน้นการแก้ปัญหาในส่วนของกล้ามเนื้อบริเวณรอบมุมปากทั้งหมดร่องแก้มร่องน้ำหมากนะคะริ้วรอยเนี่ยบริเวณเนี้ยทั้งหมดเลยเน้นแก้ปัญหาสำหรับคนที่แก้มใหญ่แก้มเยอะไขมันบริเวณแก้มหรือกระพุ้งแก้มเยอะนะคะมันจะช่วยทำให้ตัวแก้มเนี่ยสลิมขึ้นที่เราจะต้องมีคืออันนี้ค่ะอันนี้นะคะสิ่งที่เราจะต้องเตรียมก็คือถุงมือค่ะทุกคนสวัสดีค่ะทุกคนพบกับส้มในช่อง Rasita Beauty Official นะคะ วันนี้ส้มจะพาทุกคนมารู้จักการนวดหน้าแบบ Buccal Massage Technique ค่ะซึ่งมันเป็นเทคนิคการนวดหน้าอย่างหนึ่งนะเวลานวดนะเขาจะเน้นนวดบริเวณกระพุ้งแก้มด้านในนะคะเวลานวดก็จะนวดแบบเหมือนกล้ามเนื้อนั่นแหละแต่ว่านวดในกระพุ้งแก้มด้านในซึ่งเทคนิคการนวดแบบนี้นะคะทุกคนฝรั่งนิยมกันมากนะมีในสปา มีในแบบคลินิกนวดหน้าอะไรแบบเนี้ยคือเป็นเป็นศาสตร์การนวดอย่างหนึ่งเลย Buccal Massage เนี่ยมันเป็นการนวดด้านในเหมือนด้านในกระพุ้งแก้มช่องปากของเราเนี่ยมันเน้นการแก้ปัญหาในส่วนของกล้ามเนื้อบริเวณรอบมุมปากทั้งหมดนะคะแล้วก็ปัญหารอบมุมปากทั้งหมดอย่างเช่นร่องแก้มร่องน้ำหมากนะคะร่องแก้มร่องน้ำหมากนะคะริ้วรอยเนี่ยบริเวณเนี้ยทั้งหมดเลยริ้วรอยบริเวณเนี้ยทั้งหมดเลยนะคะและที่สำคัญนะมันเน้นแก้ปัญหาสำหรับคนที่แก้มใหญ่แก้มเยอะไขมันบริเวณแก้มหรือกระพุ้งแก้มเยอะนะคะมันจะช่วยทำให้ตัวแก้มเนี่ยสลิมขึ้นก็คือไขมันตรงบริเวณนี้ลดลงถ้านวดด้วยเทคนิค Buccal Massage เพราะฉะนั้นคนที่มีปัญหาในเรื่องของแก้มเยอะแก้มย้อยโดยเฉพาะบริเวณกระพุ้งแก้มมีเยอะมากจนมันห้อยลงมาห้อยแล้วมันทำให้เกิดร่องน้ำหมากตรงนี้นะคะหรือแบบมีแก้มเยอะแบบเยอะเกินแบบมันเยอะเกินจนทำให้หน้ามันดูแบบไม่เข้ารูปแล้วก็คนที่มีปัญหาในเรื่องของร่องแก้มร่องน้ำหมากนะคะมันลึกมากแล้วก็ใบหน้าช่วงล่างเนี่ยหย่อนคล้อยห้ามพลาดเลยนะคะมันคือการนวดเข้าไปข้างในจริงๆส้มเคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้ประมาณคลิปสองคลิปนะที่เกี่ยวกับการนวดแบบด้านในนะคะแต่วันนี้เราจะมานวดแบบ cover แล้วก็ดูแลทั้งหมดนี้เลยนะดูแลทั้งหมดนี้เลยทำให้หน้าดู slim ขึ้นเข้ารูปขึ้นนะคะกล้ามเนื้อตรงนี้นะคะดูแข็งแรงขึ้นนะคะมันก็จะช่วยยกหน้าตรงนี้ขึ้นมาเสร็จแล้วริ้วรอยตรงนี้ก็จะดูลดลงที่เราจะต้องมีคืออันนี้ค่ะอันนี้นะคะสิ่งที่เราจะต้องเตรียมก็คือถุงมือค่ะทุกคนบางทีบางคนบอกว่าเออเล็บไม่ได้ยาวล้างมือแล้วอะไรเงี้ยถามว่ามันใช้แบบมือเปล่าได้ไหมจริงๆมันก็ได้แต่ว่าส้มว่าไม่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 ควรเพราะว่า ในกระพุ้งแก้มของเราบางทีมันบางมากอะเล็บเราอาจจะน้อยแหละแต่ว่าถ้าไปโดนไปขูดไปนวดไปเสียดสีมันอาจจะเกิดแผลอะไรอย่างเงี้ยได้เซฟไว้ดีกว่าถุงมือการแพทย์นะคะไปเอามา นี่นี่เลย ใส่ถุงมือดีที่สุดนะคะ <laughs> ดูยากไหมไม่ยากเนาะเออเพื่อความสวยนะคะเราต้องทำได้ไปเปลี่ยนถุงมือมา ให้มันเป็นถุงมืออันนี้นะคะ เพราะรู้สึกว่าอันเนี้ยมันจับได้ง่ายกว่า อันนี้มันใช้ง่ายกว่าไอตัวยาง ยางมันแบบยังไงไม่รู้อะ เออใช้ถุงมืออันนี้แล้วกัน คือรอบมุมปากนะคะ เราจะใช้นิ้วโป้งนะคะ ยัดเข้าไปตรงนี้
จุดแรกของการนวดแบบ Buccal Massage Technique นะคะ เราจะเริ่มจากจุดกล้ามเนื้อรอบมุมปาก หรือที่เราเรียกว่า orbicularis oris นะคะ ซึ่งกล้ามเนื้อมัดเนี้ยจะอยู่รอบมุมปากของเรานะคะ เราจะใช้นิ้วโป้งนะคะ นวดนะคะแบบนี้นะ เป็นครึ่งวงกลม เราจะแบ่งเป็นสองส่วน ด้านบนและด้านล่างนะคะ นวดแบบในคลิปเลยนะคะ ทำประมาณ สิบ ครั้งค่ะ เราจะมาจุดที่สองก็ยังอยู่ที่บริเวณกล้ามเนื้อรอบมุมปากอยู่นะคะ แต่ว่าจะเป็นด้านล่างค่ะ ใช้นิ้วชี้นะคะ รูดจากกึ่งกลางไปตรงบริเวณ ข้างๆแบบนี้นะคะ เป็นลักษณะของการรูดแบบครึ่งวงกลม ทำสักประมาณ สิบ ครั้งอีกเช่นเดียวกัน การทำแบบนี้มันจะคลายมัดกล้ามเนื้อในส่วนนี้ ทำให้ริ้วรอยล่องลึกนะคะ ล่องแก้มล่องน้ำหมากลด ต่อมาจุดที่สาม คือบริเวณใต้กระดูกโหนกแก้มค่ะ เอานิ้วโป้งยัดเข้าไปนะคะ บริเวณในปากของเราเนี่ยชิดกระดูกโหนกแก้มมากที่สุด แต่ว่าไม่ใช่ตรงกระดูกนะ แล้วก็นวดนะคะ หมุนคลึงเบาๆ แค่จุดนั้นเลย หมุนคลึงเบาๆ ประมาณ สิบ ครั้งค่ะ ส้มจะใช้มือนะคะ อีกมือหนึ่งมาล็อกจุดเอาไว้ด้านนอกนะคะ อย่างนี้ก็ได้ ก็จะง่ายดีค่ะ ตรงนี้นะ คนที่เมื่อยกรามบ่อยๆ นวดอย่างนี้ดีมากเลยค่ะ ต่อมาจุดที่สี่ค่ะ นวดตรงกระพุ้งแก้มนะคะ ได้กล้ามเนื้อสองมัดเลย นั่นก็คือ Masseter Muscle แล้วก็ Buccinator Muscle นะคะ ตรงนี้ก็คือช่วยลดแก้มนะคะทุกคน นวดนะคะ ใช้นิ้วโป้งเหมือนเดิมนะคะ วางเข้าไปด้านในช่องปากของเรานะคะ อีกสี่นิ้วของเราวางแบบนี้ แล้วนวดหมุนขึ้น เห็นไหมคะ ยกขึ้น ยกขึ้นอย่างเดียวนะ ไม่ลูดลง ยกขึ้นแบบเดียว สิบ ครั้งค่ะ ใครที่มีไขมันบริเวณนี้เยอะๆ แก้มใหญ่ๆนะคะ เขาจะช่วยลดไขมันและทำให้หน้าเราดูสลิมขึ้นนะ จุดที่ห้าขยับมานิดนึง เราจะนวดกล้ามเนื้อมัด Risorius Muscle นะคะ และ Depressor Anguli Oris กันค่ะ สองมัดนี้เป็นมัดที่สำคัญมากๆสำหรับคนที่ชอบเป็นแบบร่องแก้มลึกๆ แล้วก็เป็นร่องน้ำหมากลึกๆนะคะ ให้ลองนวดมัดนี้บ่อยๆนะคะทุกคน ทำประมาณ สิบ ครั้งอีกเช่นเดียวกันค่ะ หลังนวดรู้สึกว่าตึงมากๆนะคะ บอกเลยว่าตึงจริงๆนะคะ แล้วก็รู้สึกผ่อนคลายแบบอย่างบอกไม่ถูกเลย แล้วก็มาทำอีกด้านหนึ่งด้วยวิธีเดียวกันนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะทุกคนเวลานวดนะคะ นวดเบาๆ ไม่ต้องนวดด้วยน้ำหนักมือที่หนักแบบว่าบางคนบอกว่ากลัวว่าถ้านวดเบาจะไม่เห็นผลนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ ถ้าเรานวดถูกจุดนะคะ น้ำหนักมือเบาๆ นิดเดียวก็เห็นผลแล้วนะคะ ยิ่งถ้าเราเริ่มนวดครั้งแรกหรือว่าไม่เคยนวดแบบนี้มาก่อนเลยนะคะ ให้ทำเบาๆก่อน แล้วเวลาเราทำไปสักพักหนึ่งแบบนานๆ หรือว่าเราเริ่มชินแล้วก็ค่อยลงน้ำหนักเพิ่มอีกสักหน่อยหนึ่งนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายใครจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ แต่ตัวส้มเองอ่ะจะชอบทำนะคะ หลังที่เราทำแบบว่า buccal massage นะคะ ก็คือใช้ตรงส้นมือค่ะ เราดันตรงกระดูกโหนกแก้มนะคะ ไล่จากปีกจมูกไปจนถึงบริเวณขมับหรือหน้าแก้มแบบนี้เลยนะคะ กดๆเบาๆค่ะ
เน้นนวดแบบด้านในนะ แบบเน้นนวดด้านในเนาะแล้วก็ตรงเนี้ยทุกคนแบบต้องจับจุดดีๆนะ แล้วก็ไม่ต้องใช้น้ำหนักแรงค่อยๆทำนะก็รู้สึกสบายดี รู้สึกตึงๆดีนะคะ มันให้ feeling แตกต่างจากนวดข้างนอกอยู่นะ เออ แต่ว่าถามว่าจะทำบ่อยไหมคงไม่ได้ทำบ่อยๆ เพราะว่ามันจะต้องมีถุงมือแบบอะไรอย่างนี้เนาะ และที่สำคัญการนวดแบบนี้นะ มันต้องระวังสำหรับคนที่เนื้อน้อยๆ ไม่ค่อยมีแบบว่าไขมันหรือไม่ค่อยมี fat อะอาจจะต้องนวดแบบเบามากๆ แล้วก็นวดอย่าถี่เนาะทำอาทิตย์ละครั้งก็ได้นะสมมติว่าประมาณกำลังดี ก็ต้องระมัดระวังเรื่องการใช้น้ำหนัก ค่อยๆทำค่อยๆลองนะคะ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ ลองทำตามคลิปไปแบบช้าๆนะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้านล่างนะคะ วันนี้ส้มลาไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรอย่าลืมกดติดตามนะคะ วันนี้ส้มลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ อืม ได้อยู่นะทุกคน